ในช่วงไปมาหาสู่ดูแลใส่ใจเจ็บไข้ไปยามกัน นี่คือคำอีสานบ้านเฮาลูกไอ้หลานเอ้ยถ้าพี่น้องเขาบ่สบายไปยามกันเด้อมื้อนี้ผมมายามนะครับ ผมชัยกมลคันว่าชัยกมลลุงเรื่องเวทเนี่ยพี่น้องสิรู้จักกันดีชัยกมลชุมชนสัมพันธ์ครับ เป็นคนที่อยู่กับทีบ่ได้ไปหายามพี่ยามน้องที่เพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้ที่เพิ่นได้รับประทานอินชีอินค่าครับ ซึ่งเป็นสารสกัดจากถั่วดาวอินค่า ที่มีโอเมก้าสามหกเก้าเฮ็ดให้คนเฮาเนี่ยสดชื่นแจ่มใสผมมาหาพอจำป่าแสนพันอยู่บ้านเราตำแย่ตำบลกุดชุ่มอำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธรครับพ่อจำปานี่ที่ได้ได้รับประทานอินชีอินค่านี่ผู้ใดแนะนำ
อ่า ผมเบิ่งจากโทรทัศน์ครับ
LamKong Channel
ครับ
เบิ่งโดนไปไหนจังได้สั่ง
โอ้ ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ มาติดอกติดใจตรงตรงไหนล่ะ
ตรงว่า อ่า กินแก้ลดไขมันนะครับ
เออลดไขมันบาดนี้คือพอจำปาเนี่ยเป็นไขมันในเส้นเลือด
ครับ
หอบหืดง่ายเมื่อยง่าย
อืม
นอนบ่หลับ
แม่น
ตาบ่แจ้งเป็นยุ่งเป็นเหี้ยวเขาเอิ้นว่าเป็นหยังเป็นโรคหยังก่อนรู้ตาหยังก็
เป็นอิหยังล่ะมันปวดงอนเข้ามาใส่ตานี่นะ
ปวดก้อนใส่ตาเขาเอิ้นว่าตาตูบ
เออ ตาตูบ
บ่แม่นไก่กับตาตูบ <laughs>
<laughs> คือ คือคนหิวนอนนี่นะ
เออแล้วที่สำคัญเป็นโรคกระเพาะอีก
ครับ
บัดนี้พ่อได้ได้สั่งอินชีอินค่ามานี่ แต่ก่อนนี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้เป็นสกัดเอ่อสกัดเย็นในรูป softgel นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีบริษัทของเฮาตรันที่ขอย่อและขอข้อโฆษณาได้เต็มที่ หลังจากกินไปแล้วมันมีอาการแบบไหน
อ่า นอนหลับดี
นอนหลับสบาย
นอนหลับสบาย
หลับลึก
งอนก็บ่ปวด
นอนบ่ปวดคือเก่า
ครับ
ตาเคยตูบล่ะ
ตาก็เคยตูบก็เซานั่นแหล้ว
เศร้า
เออ
ไขมันในเส้นเลือดบ่มี
บ่มี
ลุกขึ้นกระปี้กระเป๋า
บ่มี
บ่เมื่อยบ่ล้า
บ่
แล้วก็กระเพาะไปยังไง
ความกระเพาะก็ดีขึ้นอยู่
จักกระปุกแล้ว
เราก็กินเบิดสองกระปุก
สองกระปุกดีบ่
ก็ว่ามันไคอยู่นั่นล่ะ
ให้อีแม่แล้วกินน้ำบ่
ก็มีแต่ผมตั่วกิน
เจ้าคือบ่ให้เรากินน้ำ
<laughs> มัน
โอ้
มัน
บ่หักเมียเนาะแบบนั้น
เลามันบ่ บ่เป็นหยังนะ
แต่
ครับ
มันหาบ่ซุมื้อแต่กินอีชีอินข้าเนี่ย
อืม ก็ธรรมดาเรานี่ล่ะ
หาบ่
ครับ
หากว่าเก่าบ่เป็นหนุ่มบ่
แม่น เออ เป็นหนุ่มขึ้นคือเก่าล่ะเนาะ
เมียหักบ่
เออ ก็รักคือเก่านั่นแหล้ว
<laughs>
เออ
นี่แหละครับ
<laughs>
<laughs> เลือดลมดีแล้ว
เออ
มันดีไปหมดอะไรอะไรมันก็ดีหมดเลย
เออ ดีเบิดแหล้ว ปวดหัวปวดหางก็เซาดี
เออแม้แม้แต่ความคิดปวดหัวปวดหางแม้แต่ความคิดคิดในสิ่งที่ดีนอนก็แซบ
อืม แม่น เออ แม่น
อินคิเอ่ออินชีอินค่าเนี่ยมันเป็นสารสกัดจากถั่วดาวอินค่าที่มีโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้าที่เราจะต้องไปเอาจากป่าทะเลน้ำลึกแต่มื้อนี้ เฮานำมาให้พี่น้อง ได้ใส่กันในรูปแบบอ่าอ่าสกัดเย็นในแบบ softgel นะครับนี่คืออินชิอินค่าที่พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายทุกส่วนของร่างกายครับผมต้องขอขอบคุณพ่อจำปาแสนพันธ์บ้านเราตะเมียตำบลกุดชุ่มอำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธรครับอุตส่าห์เอื้อนใช้กระวนมามามาเอาข้อมูลนี่ไปพี่น้องเนี่ยขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ ๆ ๆ